สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์นะคะ วันนี้เราพามาดู พ่อพันธุ์นะคะสีดอมีโชคนะคะ เป็นพ่อของน้องมิ่งมงคลแล้วก็ น้องจ่อยนะคะ
มาใส่ แบบนี้แหละ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเจ้าของนะคะ นี่คือเจ้าของนะคะ
จะโดย
ลุงจ่องนะคะ ลุงจ่องฉายาเขาคือ ลุงจ่องร้อยหลักนะคะ ติดตามลุงจ่องได้นะคะ ที่ช่องน้ำทิพย์ติดตามได้เหมือนกันนะคะ ลุงจ่องร้อยหลัก หลักเขาจะอยู่ทุกที่เลยนะคะ รอบบ้านเขานี่คือมีแต่หลักช้างเลยนะคะ
จะโดยด้วย
<laughs> สีดอมีโชคอายุกี่ปีแล้วคะ เท่าไหร่นะ สิบสามปีนะคะ มีลูกสองตัวแล้วนะคะ แล้วก็ผสมพันธุ์ไปแล้วอีกหลายตัวนะคะ ตัวนี้แหละค่ะที่เป็นพ่อพันธุ์ของแม่ดอกเอื้องนะคะ ที่แม่ดอกเอื้องมาผสมพันธุ์ด้วยนะคะ แม่ดอกเอื้องก็ ผสมพันธุ์ติดแล้วนะคะ มีข่าวดีแล้ว
หลักโยกมัดสังฆาได้มั้ย
เขาคันนะคะ ไปลงน้ำสระการบินมาแล้วนะคะเนี่ยแต่มาอาบน้ำให้ใหม่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้เขาถู ต้นไม้นะคะ จะได้ ไม่คัน คุณเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะนี่
ยังมาแต่เล็กครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเนาะ ได้เขามาจากที่ไหนคะ
จากกระเด้อคนยังเห็นเราเอามาครับ
ตาจ๋อง
พ่อพ่อเราคนเอามาครับ
ตาจ๋องได้มาจากที่ไหนคะ
ได้
โอเคค่ะ
ห่าง
มาจากภาคเหนือนะคะ สีดอมีโชคมาจากภาคเหนือนะคะ มาอยู่กับ พ่อเจนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะนี่ พ่อเจก็เป็นเพื่อนกับแม่ป๊อปนะคะ รุ่นเดียวกันกับพ่อใหม่นะคะ รุ่นเดียวกันเพื่อน เรียนร่วมรุ่นเดียวกันนะคะ
โยกมันแล้วแต่เขา
คันนะคะนี่ พ่อสีดอ ตัวนี้นะคะ หุ่นล่ำรูปหล่อมากเลยนะคะ อ้วนเหมือน ถ้ามองดีๆก็ถ้าถ้าบางคนเขามองไม่รู้เขาก็จะนึกว่าเป็นช้างตัวเมียนะคะ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนตัวเมียมากเลยนะคะ อ้วน เขาคัน กดติดตามช่องน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์ ไว้ได้เลยนะคะทางช่องของเรานะคะ ก็จะพาไปดูช้างอีกหลายๆเชือกที่ยังไม่มีช่องนะคะ
เอาละ
เพราะว่าช้างบางเชือกที่ไม่มีช่องก็เขาก็ไม่ได้เปิดนะคะ แต่เราก็จะเอาความน่ารักของเขามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ แล้วคุณจะผูกที่ไหนคะนี่ตอนเย็น
นี่แหละครับ
ตรงเนี้ยเหรอ คันเนาะ
พอแล้ววะนาย ฮะ รักข้างหมด
อ้วนจำม่ำดีแท้ ทำไมคนเลี้ยงคือจ่อยแท้ทำไมช้างจึงอ้วนแท้ เราเลี้ยงเขาแบบลูกนะคะ เหมือนลูกนะคะ ให้เขากินอิ่มนอนหลับเราก็อุ่นใจแล้วนะคะ ถ้าหญ้าไม่มีเราก็อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ เราก็ต้องรีบหาให้เขา เพื่อให้เขาได้กินอิ่มนอนหลับ
อ่า
เขาจะได้นอนสบาย
ลอยแล้วเฮ้ยพอแล้ว
โยกแล้วค่ะ <laughs> โยกแล้วค่ะ โยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยไปพอแล้วพอแล้วเฮ้ย
คันเนาะ
พอแล้วพอแล้วโอ้ยพังแล้วไปเลยไปเลยขอรักเลยไป
เขาคันไง
ใช่หรือ
เออ ไม่ต้องขัดด้วยไง
บ่
เพราะช้างตัวใหญ่เราเราขัดเราขัดให้เขาไม่ไหวนะคะ
มือบ่ต้องใส่แป้งครับใส่ไม้ทูเอาครับ
เพราะเขาตัวใหญ่นะคะ เราก็จะอาศัยแบบ เอาให้เขาให้เขาถูต้นไม้เนาะแล้วเราก็ฉีดน้ำให้เขา
อาศัยไม้ครับ
เราจะฉีดน้ำให้เขานะคะ แล้วก็ให้เขาถูต้นไม้เหมือนการแทนที่เราจะขัดนะคะ แต่ถ้าเป็นช้างตัวเล็กเราก็ใช้แปรงขัดให้เขา เพราะเขาตัวเล็กเราก็ขัดไหวอะค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่แบบนี้เราก็ฉีดน้ำให้เขาให้เขาถูกับไม้ แล้ว เขาก็จะได้หายคัน
ไปไปไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ไปเฮ้ย ไปไป ที่นั่งไปไป ไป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 แล้ว
คันใหญ่เลย
มา
ช้างพายเชือกนั้นชื่ออะไรคะ
อีโก้ครับ
พายวีโก้ คุณทราบไหมคะว่าเขาอายุกี่ปี
เจ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีเนาะ ไหนครับรอๆด้วยสิ
มัดถูกันครับผม โอ้ย
เขาจะผูกโซ่ก่อนนะคะ ตอนกลางคืนเขาก็นอนตรงนี้นะคะตอนกลางวันเขาก็จะไปอยู่ที่ ข้างสระการบินนะคะน้องก็จะได้เล่นน้ำด้วยแล้วก็จะมีอ่าเป็นดอกเห็ดนะคะให้น้องมีร่มได้อยู่ ตอนเย็นก็จะมาผูกที่นี่นะคะผูกใกล้คนผูกใกล้เจ้าของนะคะ พายวีโก้ก็โยกใหญ่เลยค่ะ <laughs> น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะช้างเพศผู้เพศเมียเขาก็มีความน่ารักของเขานะคะ น่ารักในแบบของเขา อ้าวทำไมมีขนายข้างเดียวคะ
หักครับข้างหนึ่ง
อ๋ออีกข้างหนึ่งหัก ที่เราเห็นใส่ ปลอกสองขาหน้านะคะเพื่อป้องกันอันตรายนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนก็เผื่อ ช้างตัวอื่นขาดมาหรือเราขาดไปหาเขาก็จะเซฟและป้องกันอันตรายจาก ตัวอื่นได้นะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะมาเล่นดินต่อนะคะเป็นธรรมชาติของสัตว์นะคะ เขาอาบน้ำเสร็จแล้วเขาได้ถูเขาได้ถูเขาคลายร้อนคลาย ผ่อนคลายคลายจากการคันอาการคันนะคะเขาก็จะ เล่นดินแบบนี้นะคะ มีโชคสวัสดีครับเร็ว ครับเร็ว ครับโอ้ตัวนู้นก็ครับด้วยนะคะวีโก้ก็ครับด้วยวีโก้ขอกินด้วยคน วีโก้บอกผมขอกินด้วย ผมขอกินด้วยนะครับ เป็นช้างพ่อพันธุ์นะคะ อัดหญ้าแบบเต็มที่นะคะ เวลาผสมพันธุ์จะได้มีแรงจะได้ น้ำเชื้อจะได้แข็งแรงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวีอ่าพูดผิดนะคะเดี๋ยวเรามาดูสีดอมีโชคนะคะกันต่อนะคะ พระเจก็จะเอาพาวิโก้นะคะออกมากินน้ำเพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นแล้วค่ะ จะเอากินน้ำอาบน้ำแล้วก็เข้าประจำหลัก ค่ะ ตอนนี้พ่อเจก็เอาน้องวีโก้นะคะ มากินน้ำ แล้วก็จะอาบน้ำให้น้อง แล้วก็เอาน้องเข้าประจำหลักตอนเย็นนะคะ ส่วนสีดอมีโชคก็กินอย่างเดียวเลยค่ะ คอเป็นชั้นๆนะคะ ถ้าเป็นคนเขาก็คงจะเรียกว่าเหนียงค่ะ ช้างก็มีเหนียงด้วยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวพาไปดูซูมดูใกล้ๆนะคะ เหนียงของมีโชค เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คอเป็นชั้นๆ เป็นสองชั้นเลยค่ะ สีดอมีโชคมีเหนียงด้วย ช้างอะไรมีเหนียงด้วยนะคะ นี่ปกติช้างตัวอื่นจะไม่ค่อยเห็นช้างมีเหนียงนะคะ แต่สีดอมีโชคมีเหนียงด้วย มีเหนียงสองชั้นด้วย เห็นไหมคะ อย่างวีโก้ไม่มีเหนียงนะคะ อย่างสีดอมีโชคมีเหนียงด้วยค่ะ <laughs> อ้วนมากเลยนะคะนี่ อ้วนอย่างกับช้างตัวเมียเลย มองยังไงก็เหมือนตัวเมียมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพาความน่ารักของช้างแต่ละเชือกนะคะ ที่ยังไม่มีช่องหรือช้างที่มีช่องแล้วเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านให้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ